เปิดภาพล่าสุด ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เดินทางพร้อมลูกสาวไปรักษามะเร็งตับที่อังกฤษ เปิดภาพล่าสุดชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เดินทางพร้อมตะการตา ลูกสาวไปรักษามะเร็งตับที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จากกรณีที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและนักแฉชื่อดัง ได้เคยออกมาเผยถึงโรคมะเร็งตับระยะที่ 3 ว่า ตนขอใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายต่างจากคนอื่นให้เต็มที่ ซึ่งหมอก็ได้เตือนแล้วพฤติกรรมการกินเหล้าสูบบุหรี่และทำงานหนักนั้นอย่าทำ ตนจึงถามหมอกลับไปว่าหากเลิกทำแล้วจะหายหรือไม่ แน่นอนหมอตอบว่าไม่ ดังนั้นตนจึงขอเลือกทำดีกว่า เพราะทำแล้วมีความสุขจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลัง โดยล่าสุดมีภาพของนายชูวิทย์ถูกเผยแพร่ออกมา ขณะเดินทางพร้อมกับตะการตา ซึ่งเป็นลูกสาวไปขึ้นเครื่องบินรักษาตัวที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ทั้งนี้ชาวเน็ตได้สังเกตว่านายชูวิทย์ในตอนนี้มีร่างกายค่อนข้างซูบผอมลงกว่าเดิม พร้อมกับส่งกำลังใจให้นายชูวิทย์เดินทางอย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จกับการรักษามะเร็งตับในครั้งนี้